สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิเศษของรายการในช่วงนี้เรื่องราวสุขภาพกันเช่นเคยนะมาฝากทุกท่านกันค่ะ วันนี้ยังคงอยู่กับท่านวิทยากรนาวาโทหญิงสุชาดาจบศรีท่านเป็นหัวหน้าห้องตรวจโรคทางเดินหายใจจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือนะคะ กรุณามาร่วมพูดคุยกับเราต่อเนื่องในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ดำเนินรายการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยกันไปพอสมควรกับเรื่องราวของโรคทั้งอาการนอนกรนแล้วก็ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบางท่านอาจจะมองว่าไม่อันตราย แต่ถ้าเป็นมากขึ้นก็อาจจะรุนแรงเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสี่ยงต่อคุณภาพชีวิต แล้วก็การนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันต่อสักนิดนึงถึงภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เห็นว่ามันจะมีอาการที่สำคัญต่างๆนะที่เคยได้กล่าวไปด้วย ทั้ง
ค่ะ
การนอนหลับไม่สนิทนะคะ หรือว่าตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นความเสี่ยงต่อความรุนแรงของโรคต่างๆในร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาพูดคุยกันต่อว่าในส่วนของปัจจัยอันตรายที่เกิดจากภาวะหยุดหายใจขณะหลับค่ะ
ค่ะ
เห็นว่ามีอันตรายแล้วก็สามารถส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงต่างๆตามมาด้วย มันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ ก็จะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงนะคะ
ค่ะ
ได้แก่อย่างที่เห็นชัดๆเลยนะคะก็คือโรคความดันโลหิตสูงค่ะ การหยุดหายใจนะคะทำให้เกิดภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำส่งผลให้ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยทำงานหนักขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นนะคะเนื่องจากขณะที่เรานอนกรนนะคะ
ค่ะ
ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะคะทำให้ออกซิเจนต่ำลงนะคะส่งผลโดยอัตโนมัติเลยค่ะทำให้
ค่ะ
ความดันโลหิตสูงขึ้นนะคะอันนี้เป็นโรคแรกนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นเพราะว่า จะเห็นในคนไข้ที่โรงพยาบาลนะคะจะเห็นในคนไข้ที่ควบคุมความดันโลหิตสูงด้วยยาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ควบคุมไม่ได้คุณหมอปรับยาแล้วปรับเป็นตัวที่1เพิ่มความแรงขึ้นเพิ่มแล้วเพิ่มอีกเพิ่มเป็น1เม็ด2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทานยาแล้ว ค่ะ อืม
ก็ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ
คุณหมอก็พิจารณาส่งมาตรวจเรื่องภาวะหยุดหายใจขณะหลับค่ะก็พบว่าคนไข้มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับจริงๆนะคะ
อืม อืมค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำการรักษาเรื่องภาวะหยุดหายใจขณะหลับก็คนไข้ก็สามารถที่จะ ควบคุมความดันโลหิต
อ๋อ
สูงลงได้อยู่ในเกณฑ์ปกติเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ เรียกว่าเป็นความสำคัญเนาะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็โรคต่อไปก็จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การหยุดหายใจซ้ำๆเนี่ยค่ะทำให้หัวใจต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะคะเป็นปัจจัยเสี่ยงในการเกิด โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือด แล้วก็หัวใจล้มเหลว
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีโรค หลอดเลือดสมองตีบ นะคะ
ค่ะ
เป็นได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะคะส่งผลทำให้สมองขาดออกซิเจนไปเลี้ยงทำให้เกิด
ค่ะ
ปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองได้ด้วย
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็โรคต่อมาที่เราจะ ลืมไม่ได้เลยก็คือโรคเบาหวานนะคะเบาหวานชนิดที่2นะคะ
เบาหวานค่ะ อืม
เบาหวานชนิดที่2เกิดจากภาวะ ความดันภาวะหยุดหายใจขณะหลับอาจจะทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยแย่ลง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เบาหวานระยะที่2ก็คือเบาหวานชนิดใช้ยาฉีด
อืม
เบาหวานชนิดที่1ก็คือเบาหวานชนิดเป็นยากินค่ะ
อยากกินค่ะ
แต่ถ้าเป็นเบาหวานชนิดฉีดเราจะเรียกเป็นเบาหวานชนิดที่2นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ย เบาหวานชนิดที่2เนี่ยอาจจะควบคุมน้ำตาลได้แย่ลง
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเพิ่มความรุนแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
หรืออาจจะกลายจากเบาหวานชนิดที่1เป็นชนิดที่2ก็เป็นได้
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอันตรายที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ
อืม
สมมุติว่าเรามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ย ขณะขับขี่ยวดยานพาหนะค่ะ
ค่ะ
ติดไฟแดง แป๊บเดียวเขาก็หลับ
เผลอ หลับหลับในเลยหลับยาวเล่ย <chuckles> ค่ะ
นะคะ ใช หลับยาวเลยนะคะ แล้วก็บางทีหลับในค่ะ
ค่ะ
หลับในนะคะ ก็ง่วงนอนขณะขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้
ค่ะ ค่ะ
มีคนไข้คนหนึ่งนะคะ ที่แบบ ประชุม ประชุมตลอดเลยก็นั่งหลับทุกครั้งเลยค่ะ
ทำงานทั้งวันอือ อ๋อค่ะ
ประชุมทุกครั้งก็นั่งหลับทุกครั้ง
อ๋อ
นั่งหลับทุกครั้งจนแบบ ไม่เคยจะรู้ ไม่เคยจะแบบ เหมือน
ไม่รู้ตัวบางที
ไม่รู้ตัวเลย อยู่ๆก็หลับ
อืม
อยู่ๆก็หลับหรือบางคนเนี่ย
ค่ะ
ขับรถดีๆ ก็ขับรถลงข้างทางเสียอย่างงั้นก็มี
ง่วง อ๋อ ค่ะ
ค่ะ พอมาตรวจแล้วเขาได้รับการรักษาแล้ว เขาดีขึ้นค่ะ
อืม
เขาดีขึ้น เขาแฮปปีมากขึ้น
อืมค่ะ
นะคะเขารู้ว่าเขาเป็นอะไร แล้วก็ได้รับการรักษา ก็ชีวิตก็คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นก็เป็นพฤติกรรมด้วยแล้วก็ส่งผล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การภาวะการนอนที่ไม่มีคุณภาพก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของการตรวจภาวะหยุดหายใจขณะหลับกันบ้างดีกว่าเขามีวิธีวินิจฉัยวิธีตรวจทางการแพทย์ด้วยนะคะเห็นว่ามีรายละเอียดเป็นเครื่องตรวจที่โรงพยาบาลมีเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนไข้หรือว่าผู้สนใจอะนะคะ
ค่ะ
ก็ สามารถที่จะไปปรึกษาคุณหมอได้
ค่ะ
นะคะ ในกรณีที่สงสัยว่าตัวเองมีภาวะหรือว่าอาการที่เข้าข่าย
ค่ะ
อย่างที่ได้ดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ
อา
ก็สามารถที่จะไปพบคุณหมอ เพื่อคุณหมอจะได้ประเมิน มีการประเมินซักประวัติอาการนะคะ
ค่ะ
ว่า มีประวัติการนอนเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
มีอาการกรนแล้ว นอกจากกรนแล้วมีใครเห็นหยุดหายใจขณะหลับหรือเปล่านะคะ
อืม
ถ้าคุณหมอบอกว่าคนนี้เข้าข่ายนะ
ค่ะ
น่าจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ คุณหมอก็จะมีการนัดให้ตรวจค่ะ
ค่ะ
ตรวจเรียกว่าตรวจ sleep test
Sleep Test นะคะค่ะ
นะคะโดยใช้เครื่องมือ ทดสอบการนอนหลับ เรียกว่า polysomnography นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเครื่องมือนี้เป็นการตรวจที่ละเอียดที่สุดแล้ว
ค่ะ
เพื่อใช้ในการวิเคราะห์การทำงานของระบบต่างๆของร่างกายระหว่างเรานอน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคลื่นสมอง
คลื่นสมองค่ะ
นะคะโดยที่ติดอุปกรณ์ที่ศีรษะของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใบหน้าด้วยประมาณ 15 จุด
โอ้
นะคะ
ค่ะ
รวมทั้งมีการวัดลมที่ออกมาจากจมูกด้วยนะคะ
ค่ะ
วัดโฟลว์ลมที่ออกมาว่าเราหายใจไหมนะคะ
ค่ะ
โดย ติดไว้ใส่ไว้ที่จมูกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการวัดการกระตุกของกล้ามเนื้อ
อืม
นะคะ โดย ขั้วสัญญาณเนี่ยจะติดไว้บริเวณคางแล้วก็หางตานะคะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็จะมีการตรวจ คลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมี ใช้สายรัด ซึ่งเป็นสายรัดตัวรัดหน้าอกแล้วก็หน้าท้อง
ค่ะ อ๋อ
ดูว่าเรามีการหายใจหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
โดยเครื่องจะติดอยู่ที่ตัวเราตลอด
อืมก็อาจจะ
นะคะไม่ว่าจะไปเข้าห้องน้ำใช่ค่ะ
ระยงระยางนิดหนึ่ง
แต่จะระโยงระยางนิดนึง จะแบบรู้สึกเหมือนแบบ
ค่ะ
มนุษย์อวกาศหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ใช้เวลาตรวจ1คืนนะคะเราก็จะได้ผล
1 คืนค่ะ
ว่า
อืม
คุณหมอสามารถวิเคราะห์ได้ว่า คนไข้คนนี้มีภาวะผิดปกติในการนอนหรือเปล่านะคะ
อืม
โดยดูจากผลการตรวจนะคะ
อืม
โดยใช้เวลาตรวจ1คืน
ค่ะ
นะคะ ตอนเช้าเราก็จะทราบผลแล้วนะคะคร่าวๆแต่ว่า
อืม อืม
ผลการตรวจเราจะให้ฟังจากคุณหมอ
อืมค่ะ
นะคะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็เห็นว่ามันผิดปกติหรือเปล่า
ค่ะ
สายรัดหน้าอกหน้าท้อง มีการขยับกระเพื่อมไหมถ้าไม่กระเพื่อมก็แสดงว่าคนไข้หยุดหายใจ
ค่ะ อา
แล้วก็มีวัดออกซิเจนปลายนิ้วด้วยออกซิเจน
อ๋อ ออกซิเจนค่ะ
ในเลือดค่ะ ว่าวัดออกซิเจนในเลือดว่าออกซิเจนต่ำลงไหม ถ้าต่ำลงมากกว่า
อืม
10% จากเดิมนะคะก็แสดงว่าคนไข้มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับค่ะอันนี้
อืม ค่ะ อืม
โดยการทำงานของเครื่องประมาณนี้ค่ะ
อืม เรียกได้ว่าถ้าสงสัยว่าเรามีอาการแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าคนที่เรารักคนในครอบครัวคนข้างๆตัวเรามีอาการแบบนี้หรือเปล่าก็ลองไปตรวจกันได้ไปปรึกษาคุณหมอกันได้กับการตรวจภาวะหยุดหายใจขณะหลับกันนะคะแล้ววันนี้เรื่องราวก็จะไปพูดคุยกันต่อในตอนต่อไปค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะท่านนาวาโทหญิงสุชาดาจบศรีหัวหน้าห้องตรวจโรคทางเดินหายใจจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ